สวัสดีครับวันนี้นะครับพาพบอีกคันหนึ่ง Isuzu MU-X คันข้างหลังผมเลยครับคันนี้นะครับลูกค้าเป็นความสูงเดิมช่วงล่างเดิมโช้คเดิมสปริงเดิมไม่ได้ทำอะไรเลยครับแต่สิ่งที่เขาเจอหลังจากกลับมาจากปีใหม่นะครับเขามองว่า มันมีอาการโยกโยนคนนั่งไม่สบายลูกนั่งหลังแล้วเวียนหัววันนี้บอกว่าอยากแก้ชุดใหญ่เน้นความสบายเน้นการเดินทางครับเราจะจัดเซตนี้ให้มีอะไรบ้างมาดูกันครับสำหรับชุดนี้นะครับจะประกอบไปด้วยตัวโช้ค วาย เอส สี่ต้นนะครับตัวนี้จะเป็นโช้คหน้าตัวนี้เป็นโช้คหลังตัวนี้เป็นสเปคตัว Z Series นะครับก็คือปรับ rebound ได้สามสิบระดับขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับชอบนิ่มชอบแข็งก็ปรับเอาครับหมุนซ้ายก็คือนิ่มหมุนขวาก็คือแข็งครับตัวนี้เป็นปิ๊กชัดเจนสัมผัสง่ายหมุนง่ายครับไม่มีปัญหาแล้วก็พระเอกของร้านเราเคยตัว Z-Link ครับจาก S T B Power ลูกค้าเลือกเป็นแบบ บูทยางเพื่อความหนึบและกระชับมากยิ่งขึ้นครับ ชุดนี้นะครับใครที่ชอบใส่ ความนุ่มนวลความสบายนะครับในงบประมาณที่กำลังดีสำหรับตัวนี้นะครับผมจะแนะนำเป็นตัว step ที่อัปเกรดจากตัวที่ขาวถ้าทุกคนดูคลิปผมมาตลอดจะบอกว่าผมจะเชียร์ตัวขาวเยอะมากแต่ตัวนี้จะเหนือกว่าอีกถ้าใครอยากได้ความนุ่มความเนียนที่เยอะขึ้นนะครับก็อัพมาตัวนี้ได้ตัวนี้ถือว่าดีในราคาที่กำลังดีด้วยครับเดี๋ยวติดตั้งลงไปในคัน MU-X คันนี้แล้วเสร็จแล้วเป็นไงเดี๋ยวเรามาพามาชมกันอีกทีนึงครับ สำหรับคันนี้เป็นตัวขับสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับเราก็รื้อออกไปแล้วนะครับเพื่อจะเปลี่ยนโช้คอัพใหม่โช้คอัพตัวที่เราเลือกใช้นะครับคือตัว Z Series จะจับกับตัวสปริงเดิมนะครับเพราะว่าความนุ่มมันโอเคอยู่แล้วไม่ได้นุ่มหรือแข็งเกินไปนะครับที่ลูกค้าแจ้งแต่ต้องการความกระชับที่มากขึ้นมีความยืดหยุ่นที่กำลังดีตอนนี้เราเลยจับตัว Z Series ไปนะครับ
เมื่อเปลี่ยนสปริงเข้ากับโช้คตัวใหม่แล้วนะครับ แล้วก็เอาโช้คที่ใส่สปริงเรียบร้อยนะครับ กลับเข้ามาติดตั้งเข้ากับตัวรถนะครับ ด้านหลังเช่นกันครับ เราก็ทำการถอดตัวโช้คอัพเก่านะครับ แล้วก็ใส่ตัวโช้คอัพใหม่นะครับ เข้าไปแทนที่ แล้วก็มีการสร้างตัวหมุดเชื่อมเอาไว้แล้วนะครับ บริเวณกลางเพลา พร้อมทั้งทำสีกันสนิมเรียบร้อยครับ หลังจากใส่โช้คเสร็จนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวแขน Z-Link นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นแบบเชื่อมนะครับ สีดำรุ่นบูทยางครับ เรียบร้อยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็มีการตรวจสอบ อุปกรณ์อีกทีนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตต่างๆ ก่อนที่จะใส่ยางอะไหล่ครับ ซึ่งแน่นอนครับยางอะไหล่ก็สามารถใส่ได้ปกติครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองอย่างจะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยครับ เห็นอะไรไหมครับ ยางกันฝุ่นคันนี้กลายเป็นสีดำไปแล้วครับ เพราะว่าลูกค้านะครับเขาบอกว่าเขาต้องการความเรียบๆเนียนๆครับ จากเดิมที่มันเป็นแบบสีแดงแบบนี้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับ เป็นสีดำเพราะให้ดูกลมกลืนดูเหมือนช่วงล่างไม่มีอะไรเลยครับ เรียบร้อยครับ คือถ้าไม่สังเกตนะ ก็เหมือนจะแทบเดิมโรงงานเลยครับ เพราะว่าความสูงก็เดิมล้อก็เดิมครับ จะบอกว่าล้อเดิมก็คงไม่ใช่ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรามีการเปลี่ยนโช้คหรือทำอะไรเกี่ยวกับช่วงล่างด้านหน้า เราต้องตั้งศูนย์ทุกครั้งนะครับ คันนี้หล่อเลยครับ ความสูงเดิมช่วงล่างอัปเกรดมาใหม่ ที่ไม่ธรรมดาเลยครับพร้อมทั้งคันนี้นะครับเขาเปลี่ยนล้อใหม่เป็นล้อของตัว ดีแม็กซ์ นะครับ เมื่อมองด้านล่างนะครับก็จะเห็น Z-Link อยู่นิดนึง ใครอยากนิ่งครับต้อง Z-Link เลยครับ